ไงทุกคนสวัสดีครับ สบายดีกันใช่ไหมครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ Afterlife Channel นะ วันนี้ผมก็จะมาทำการสอนเล่นตัวละคร Itachi แสงอุษานั่นเองนะครับ เป็นตัวละครคลาส A นะครับที่ผู้เล่นใหม่เนี่ยต้องมีทุกคนเลย หรือว่าทุกคนที่เล่นเกมมาตัวเนี่ยอาจจะต้องมีทุกคนเพราะว่ามันแจกตั้งแต่ต้นเกมนะครับ เมื่อเราสมัครใหม่เนี่ยสร้างตัวละครเนี่ยมา มันก็จะมีกิจกรรม 10 วันแรกนะครับ เมื่อทำภารกิจครบทั้ง 800 แต้มนะครับ มันก็จะแจกอิทาจิคลาส A แสงอุษาตัวนี้มาเลยนะครับผมเป็นตัวที่ทุกคนต้องมีนะครับ แล้วผมก็เชื่อว่าถ้าผมทำคลิปสอนออกไปเนี่ยมันจะต้องมีประโยชน์กับใครหลาย ๆ คนแน่เลยนะโอเค วันนี้นะครับเดี๋ยวจะมี trick เกี่ยวกับตัวอิทาจิหรือว่ามี trick อะไรพิเศษที่ผมเสริมให้ทุกคนได้นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเรียนรู้ไปพร้อม ๆ กันเลยนะครับโอเค ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปในโหมดฝึกซ้อมกันก่อนเลยนะครับ เพื่อเรียนรู้ skill ต่างๆของตัวอิทาจินะครับผมเพื่อเป็นการเสียเวลาไปกันเลยครับผมไป โอเคนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่ในโหมดฝึกซ้อมกันนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวเราไปเรียนรู้เกี่ยวกับการโจมตีปกติของตัวอิทาจิกันก่อนเลยนะครับผมการโจมตีปกติของตัวอิทาจิเนี่ยจะมีทั้งหมดด้วยกัน 5 จังหวะนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะ 3 4 5จังหวะสุดท้ายนะครับจะเป็นการพ่นไฟออกไปด้านหน้านะครับผมประมาณนี้ 3 4 5จะมีด้วยกันทั้งหมด 9 ฮิตแล้วประกอบด้วย 5 จังหวะนะครับผมการโจมตีปกติครั้งสุดท้ายของตัวอิทาจินะครับจะเป็นการพ่นไฟเนี่ยโดยคุณสมบัติครั้งสุดท้ายนะครับมันจะเป็นการงัดศัตรูขึ้นจากพื้นได้ด้วยนะครับการพ่นไฟของตัวอิทาจินะเดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับผมโอเคมา 1 2 3 4 5ประมาณนี้นั่นเองนะครับผมสำหรับการโจมตีปกติของตัวอิทาจิเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากมายเลยนะครับเพียงแต่ว่าการโจมตีมันจะสั้นไปหน่อยเพราะว่ามันแขนสั้นแล้วมันขี้เก๊กนะก็ที่หลายๆคนพูดว่ามันขี้เก๊กนะอิทาจิขี้เก๊กอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ดูทุกคนนะการโจมตีปกติมันสั้นแบบนี้นะนี่นะครับ2ครั้งแรกเนี่ยโดยปกติถ้าไม่อยู่ใกล้ตัวจริงๆเนี่ยมันจะโจมตีปกตินี่ยากมากเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวยังไงก็ลองไปประยุกต์ใช้กันนะครับผมโอเคสำหรับการโจมตีปกติก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปเรียนรู้ skill ของตัวอิทาจิกันต่อเลยนะครับผมไป เอาก็มาเริ่มกันที่ skill หนึ่งของตัวอิทาจิกันก่อนเลยนะครับ skill หนึ่งของตัวอิทาจินะครับผมจะเป็นการปล่อยเทวีสุริยาไปยังด้านหน้าของตัวละครอิทาจินะครับพร้อมกับรวบศัตรูมายังตรงกลางเทวีสุริยาประมาณนี้นะครับผม บึ้มนะครับผมแบบนี้เลยนะครับแล้วเมื่อศัตรูโดนโจมตีด้วยเทวีสุริยาทุกคนเห็นไหมครับว่าเมื่อสิ้นสุด skill เทวีสุริยาเนี่ยศัตรูจะเด้งพื้นก่อนนะครับผมแบบนี้นะครับผม ไอ้ตรงนี้มันจะมีข้อดียังไงนะครับโดยข้อดีของมันก็คือเราไม่ต้องกังวลว่าเมื่อศัตรูตกลงมาจากบนฟ้าเนี่ยเราจะโจมตีโดนไหมนะครับก็ไม่ต้องกังวลเรื่องนี้เพียงแค่ว่าเรารอให้มันเด้งพื้นปุ๊บแล้วเราค่อยโจมตีแบบนี้นะครับผม เนี่ยครับเราไม่ต้องกังวลนะครับว่ามันจะโจมตีโดนไหมนะรอมันเด้งแล้วก็ค่อยกดโจมตีแบบนี้ต่อ combo นะประมาณนี้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็น ทักษะพิเศษของอิทาจิอีกอย่างหนึ่งนะครับผมแล้วก็คุณสมบัติพิเศษอย่างที่ 2 ของตัวละครอิทาจินะครับ skill 1เนี่ยจะสามารถรวบศัตรูที่เป็นสถานป้องกันตัวเอง หรือว่าสถานะตัวแข็งได้ด้วยนะครับผมก็จะแบบนี้นะครับ อย่างเช่นว่าถ้าผมให้อาชิทามะโจมตีเนี่ยถ้าเราปล่อย skill 2ไปใช่ไหมมันจะเป็นการป้องกันแบบนี้นะครับถูกไหมนี่แบบนี้นะครับแบบนี้อาจจะว่า skill 1ของตัวอิทาจิเนี่ยจะสามารถรวบศัตรูที่ว่าอยู่ในสถานะป้องกัน หรือว่าในสถานะตัวแข็งหรือแปลงร่างเป็นสัตว์หางอะไรต่างๆเนี่ย ทำล้างได้หมดเลยนะครับว่าแต่ตัวแข็งนี่ไม่ได้ล้างนะแต่จะจับมาได้ แต่ว่าสถานะตัวแข็งยังคงอยู่ แต่ว่าถ้าสถานะแปลงร่างอย่างของคิลเลอร์บีเนี่ยมันจะหายไปเลยนะเหมือนล้างสถานะหายไปเลยนะอันที่ผมพูดเมื่อกี้อาจจะไม่เห็นภาพนะเดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูเลยนะครับแบบนี้เดี๋ยวผมจะเอาคิลเลอร์บีเนี่ยแปลงร่างเป็นสัตว์หางก่อนนะครับปื๊ดเนี่ยโดยปกติ skill 2มันจะทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมครับแต่ว่า skill 1ของอิทาจินะสามารถล้างได้นะครับผมล้างสัตว์หางออกได้เลยนะครับผมประมาณนี้พวกตัวที่ละครที่ป้องกันตัวเอง หรือว่าล้างแปลงร่างเป็นสัตว์หางอะไรต่างๆเนี่ยมันสามารถจับได้เลยนะครับโดยแม้กระทั่ง skill ตัวแข็งครับมันยังสามารถจับได้นะครับแต่ว่าสถานะตัวแข็งเนี่ยยังคงอยู่นะครับผมไม่ได้ล้างสถานะตัวแข็งนะแต่ว่าจับพวกที่ใช้ตัวแข็งได้นะครับพวกโดยปกติ skill ทั่วไปเนี่ยจะไม่สามารถจับได้ใช่จะแบบนี้แต่ว่าของอิทาจิสามารถทำได้นะครับผมก็คือชะลอเวลาในการหมด สถานะตัวแข็งมันหมดนั่นแหละอันนี้ก็จะเป็นข้อดีของ skill 1ของตัวอิทาจินะครับผมโอเคสำหรับ skill 1ผมก็มีมาอธิบายเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราไปเรียนรู้เกี่ยวกับ skill 2กันต่อเลยนะครับว่าจะมีอะไรพิเศษนะครับผมโอเคปะ เราก็มาอยู่กับ skill ที่ 2 ของตัวอิทาจินะครับ skill ที่ 2 ของตัวอิทาจินะครับผมเมื่อเราปล่อย skill 2ไปนะครับอิทาจิจะปล่อยเงาของตัวอิทาจิเนี่ยไปโจมตีศัตรูนะครับ skill นี้เป็นการโจมตีระยะค่อนข้างไกลเลยทีเดียวนะโอเคเมื่อเงาของอิทาจิโดนศัตรูเนี่ยจะทำการงัดศัตรูขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็ระเบิดออกนะครับประมาณนี้นะครับผมนี่แบบนี้เลยนะครับผม อันนี้เมื่อการโจมตีโดนนะครับมันจะเป็นแบบนี้ แต่เมื่อการโจมตีปกติเราเนี่ยไม่โดนเอ้ยไม่ใช่ดิ skill ของเราเนี่ยไม่โดนศัตรูนะครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับผมอิทาจิจะปล่อยเงาออกไปปุ๊บเมื่อสิ้นสุดระยะเนี่ยเงาของอิทาจิจะเดินกลับมานะครับผมแบบนี้เลยนะเห็นปะเมื่อสิ้นสุดระยะ skill เนี่ยเงาของอิทาจิเนี่ยจะเดินกลับมาแล้วเมื่อผ่านไปสักระยะหนึ่งเงาจะระเบิดออกนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับ skill 2ของตัวอิทาจินะครับเมื่อเราปล่อย skill 2อัดกำแพงนะครับมันจะเป็นการปล่อยเงาออกไปนะครับเมื่อเงาของเราชนกำแพงเนี่ยมันจะเดินกลับมาหาตัวเรานะครับเหมือนแบบกำแพงเนี่ยคือระยะสิ้นสุด skill นะครับมันก็จะประมาณนี้เห็นปะเมื่อชนกำแพงปุ๊บมันจะไม่ได้ออกนอก map ไปนะครับมันจะเป็นการชนกำแพงปุ๊บแล้วเปลี่ยนเป็นเงาแล้วก็เดินกลับมา มันจะถือว่าเป็นสิ้นสุดระยะ skill ของตัวอิทาจินั่นเองนะก็ประมาณนี้เลยนะครับนี่ก็จะเป็น trick อีกอย่างหนึ่งสำหรับตัวอิทาจินะครับผมที่ทุกคนควรรู้ไว้นะครับผมที่ผมพูดไปเมื่อกี้เนี่ยเราควรใช้บ่อยแค่ไหนนะครับเราควรใช้แค่ว่าจังหวะที่เราไม่มี skill 1คัมภีร์เสริมหรือสัตว์อัญเชิญนะครับอันนี้เราควรใช้นะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้ทุกสถานการณ์นะแล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะใช้ในสถานการณ์แบบไหนนะครับแบบมันบอกไม่ได้นะครับแต่ว่าให้เพื่อนๆคิดเอานะครับ คาดการณ์เอาว่าสถานการณ์นี้เราควรใช้หรือเปล่านะครับประมาณนั้นนะครับผมโอเคยังไงก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับสำหรับ skill 2ของตัวอิทาจินะยังไงก็มันสามารถใช้ได้หลากหลายแบบเลยถ้าให้ผมแนะนำนะครับส่วนใหญ่เนี่ยผมจะใช้เป็นการโจมตีศัตรูมากกว่าการป้องกันตัวเองนะครับผมโอเคสำหรับ skill 2ของอิทาจิก็จะมีประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวตัวอิทาจิเนี่ยผมจะมี trick พิเศษให้นะครับสำหรับการ combo ของตัวอิทาจินะโอเคถ้าเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันได้เลยครับผมปะก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักเกี่ยวกับเทคนิคพิเศษที่ผมบอกนะครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับ ulti ของตัวอิทาจิกันก่อนเลยนะครับ ulti ของอิทาจินะครับจะเป็นสร้างคาถาลวงตานะครับแล้วก็ปล่อยอุกกาบาตมาโจมตีศัตรูนะโดย ulti ของอิทาจิเนี่ยจะไม่มีวิธีไหนสามารถต่อ combo จาก ulti ของอิทาจิได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูนะครับว่ามันไม่สามารถต่อ combo ได้ยังไงนะครับผมเมื่อเราใช้ ulti ใช่ไหมครับ เพื่อนๆดูระยะการโจมตีของอิทาจินะครับแล้วก็เมื่ออิทาจิโจมตีเนี่ยศัตรูนะครับจะถอยห่างออกไปจากตัวละครอิทาจิเรื่อยๆนะครับเมื่อโดนโจมตีนะแล้วก็อิทาจิเนี่ยเมื่อใช้ ulti เสร็จนะครับมันจะยืนนิ่งอยู่แป๊บหนึ่งนะครับอันนี้เนี่ยแหละครับที่จะเป็นข้อเสียของอิทาจิที่ทำให้ตัวอิทาจิเนี่ยไม่สามารถต่อ combo ได้หลังจากใช้ ulti นะครับผมโอเคแล้วก็เทคนิคพิเศษที่ผมบอกนะครับผมมันก็คือว่าเวลาเราใช้ ulti เนี่ยเราใช้ ulti เสร็จใช่ป่ะครับโดยปกติจักระเราจะหมดนะแต่ว่าตัวอิทาจิเนี่ยสามารถเรียกจักระกลับคืนมาได้1หลอดนะครับโดยวิธีการทำก็คือโจมตีแล้วก็กด skill 1แล้วก็กด skill 2แล้วก็กด ulti นะครับผมเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับผม 3 4 5 กด skill 1 skill 2แล้วก็ ulti เลยนะครับแบบนี้เร็วๆเลยนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆเราดูนะครับผมมันจะเป็นยังไงนะ ปิ้งปองนะครับผมมันก็จะเป็นประมาณนี้โดยหลักการมันก็คือนะครับเวลาอิทาจิ ulti ใช่ไหมครับเมื่อเราปล่อยเงาของเราออกไปใช่ไหมครับเงาของเราเมื่อสิ้นสุดเนี่ยอย่างที่ผมอธิบาย skill 2ไปนะครับเงาของเรามันจะเดินกลับมานะครับเมื่อเดินกลับมาแล้วเนี่ย ulti ของอิทาจิมันจะโจมตีเสร็จพอดีนะแล้วเมื่อ ulti โจมตีเสร็จนะครับเงาของเราจะเดินมาอยู่กับตรงตัวศัตรูพอดีมันจะตรงศัตรูพอดีนะครับเมื่อศัตรูตกลงมาจากฟ้านะครับมันก็จะโดนเงาของเราโจมตีนะครับประมาณนี้เลยนะ ปุ๊บนี่แบบนี้เลยนะครับผม เพื่อนๆสังเกตเงาของอิทาจิให้ดีนะครับผมเห็นปะ มันจะเดินมาตรงตัวศัตรูพอดีนะครับผมแบบนี้แหละคือเทคนิคพิเศษที่ผมบอกอยากบอกทุกคนนะอันนี้ก็ลองนำไปใช้กันได้นะแล้วมันสามารถใช้จริงได้ด้วยนะครับแล้วก็วิดีโอนี้นะครับผมนำหลักการเนี่ยที่ผมสอนไปใช้จริงให้ดูกันได้ด้วยนะครับผมโอเคยังไงเดี๋ยวเราก็ไปรับชมวิดีโอการเล่นจริงกันได้เลยนะครับผมถ้าพร้อมแล้วนะโอเคเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับสำหรับตัวอิทาจิผมก็ขอจบการอธิบายไว้เพียงเท่านี้แล้วก็เราไปรับชมวิดีโอการเล่นจริงกันได้เลยครับผมไป
時空間大爆破。
こちらだ。
勝負あり。
俺をなめるな。
第2回戦、戦闘開始。
踏み込みが足りん。使うか。
勝負あり。第3回戦、戦闘開始。
万華鏡の闇に沈め。
勝負あり。三勝、希望は力だ。